What can you see? คุณเห็นอะไร Look at the picture and answer the question. ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม Where are people in the pictures? ประชาชนในรูปภาพอยู่ที่ไหน What time is it? เวลาเท่าไหร่ How many people are looking at the timetable? ประชาชนจำนวนเท่าไหร่กำลังดูตารางเวลา A woman is reading a newspaper. ผู้หญิงกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ Where is she from? เธอมาจากที่ไหน Is there a bus in the pictures? มีรถบัสอยู่ในรูปภาพใช่ไหม Japanese ชาวญี่ปุ่น Canadian ชาวแคนาดา French ชาวฝรั่งเศส American ชาวอเมริกา Chinese ชาวจีน Australia ชาวออสเตรเลีย Country ประเทศ Nationality เชื้อชาติ Subject วิชา Science วิทยาศาสตร์ English ภาษาอังกฤษ ไทย ภาษาไทย Math คณิตศาสตร์ Art ศิลปะ Music ดนตรี History ประวัติศาสตร์ Geography ภูมิศาสตร์ Jennifer is from the United States of America. Jennifer มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา She American เธอเป็นชาวอเมริกา Sarah is from Canada. Sarah มาจากประเทศแคนาดา She Canadian. เธอเป็นชาวแคนาดา Aiko is from Japan. ไอโกะมาจากประเทศญี่ปุ่น She Japanese เธอเป็นชาวญี่ปุ่น Andre is from France. อังเดรมาจากประเทศฝรั่งเศส He French เขาเป็นชาวฝรั่งเศส Its Chinese flag is red. ธงชาติชาวจีนสีแดง It have got a big star and four small star on it. มันมีดาวดวงใหญ่หนึ่งดวงและดาวดวงเล็กสี่ดวงบนธงชาติ Name ชื่อ What she look like เธอมีลักษณะแบบใด Favorite subject วิชาที่ชอบ วิชาที่โปรดปราน Favorite food อาหารที่ชอบ อาหารที่โปรดปราน Favorite sport กีฬาที่ชอบ กีฬาที่โปรดปราน Pilot นักบิน Taxi driver คนขับแท็กซี่ Shop assistant ผู้ช่วยร้านขายของ Reporter ผู้สื่อข่าว Football player นักฟุตบอล Police officer ตำรวจ Hospital โรงพยาบาล Airport สนามบิน Shop ร้านค้า ที วี station สถานีโทรทัศน์ Police station สถานีตำรวจ School โรงเรียน Taxi รถแท็กซี่ What does he do? เขาทำอาชีพอะไร He is a pilot. เขาเป็นนักบิน What does she do? เธอทำอาชีพอะไร She is a reporter เธอเป็นผู้สื่อข่าว May I ask you some questions? ฉันต้องตาม ฉันต้องการถามคุณสักคำถามได้ไหม Yes, of course. ได้เลยแน่นอน Where does your mother work? แม่ของคุณทำงานอยู่ที่ไหน She works at a T V station. เธอทำงานที่สถานีโทรทัศน์ What does she do? เธอทำอาชีพอะไร She a reporter. เธอเป็นผู้สื่อข่าว Who that นั่นคือใคร That Mike นั่นคือไมค์ What does he do? เขาทำอาชีพอะไร He a football player. เขาเป็นนักฟุตบอล What his nationality? เขามีเชื้อชาติอะไร He Australian. เขาเป็นชาวออสเตรเลีย Where is Where she from? เธอมาจากที่ไหน She from Australia. เธอมาจากประเทศออสเตรเลีย What does she do? เธอทำอาชีพอะไร She is a doctor. เธอเป็นคุณหมอ What does Maria mother do? แม่ของมาเรียทำอาชีพอะไร She is a shop assistant. เธอเป็นผู้ช่วยร้านขายของ What does Maria father do? พ่อของมาเรียทำอาชีพอะไร He is a police officer. เขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ I interview and talk on people. ฉันสัมภาษณ์และพูดกับผู้คน I sometimes write new news story. บางครั้งฉันเขียนข่าวต่างๆ I work at a T V station. ฉันทำงานที่สถานีโทรทัศน์ What am I? ฉันเป็นอะไร You are reporter. คุณคือผู้สื่อข่าว That's right. ถูกต้องแล้ว What are the children in picture one doing? เด็กๆในภาพที่หนึ่งกำลังทำอะไร How many children are there in the swimming pool? มีเด็กๆจำนวนเท่าไหร่ในสระว่ายน้ำ What are the children in picture three doing? เด็กๆในภาพที่สามกำลังทำอะไร What kind of fruit are there on the table? มีผลไม้ชนิดอะไรบนโต๊ะ Are the children in picture four feeling well? เด็กๆในภาพที่สี่รู้สึกสบายดีไหม Grape องุ่น Watermelon แตงโม Ham แฮม Sweet หวาน Toast ขนมปังปิ้ง Cereal ธัญพืช Lollipop ลูกอม คุกกี้ ขนมคุกกี้ Sausage ไส้กรอก Hot dog ฮอทดอก Pizza พิซซ่า Salad สลัด Apple แอปเปิล Fish ปลา Rice ข้าว Coke โค้ก Water น้ำ Candy ลูกกวาด Bread ขนมปัง Chocolate ช็อกโกแลต Healthy สุขภาพดี Unhealthy สุขภาพไม่ดี Fruit is good for me. ผลไม้ดีต่อฉัน I eat it every day. ฉันกินมันทุกๆวัน Chocolate is not good for me. ช็อกโกแลตไม่ดีต่อฉัน I don't eat it. ฉันไม่กินมัน Egg ไข่ Milk นม Juice น้ำผลไม้ Orange juice น้ำส้ม Fruit salad สลัดผลไม้ Sandwich แซนด์วิช Hamburger แฮมเบอร์เกอร์ Orange ส้ม Tomato มะเขือเทศ Chicken ไก่ Ice cream ไอศครีม Cake เค้ก Carrot แครอท Lunch box กล่องอาหารกลางวัน What have you got for lunch? คุณทานอะไรสำหรับอาหารเที่ยง I got a sandwich. ฉันทานแซนด์วิช Have you got any fruit? คุณมีผลไม้ไหม Yes, I got some watermelon. มีฉันมีแตงโม What have you got to drink? คุณมีเครื่องดื่มอะไร I got some water. ฉันมีน้ำเปล่า Fruit salad สลัดผลไม้ Ingredient ส่วนผสม Recipe ตำราตำรับ First ครั้งแรก Next ต่อมาถัดมา Then และแล้วหลังจากนั้น When เมื่อ Finally ท้ายที่สุด The girl in an orange shirt is playing a computer game. เด็กผู้หญิงในชุดเสื้อสีส้มกำลังเล่นเกมคอมพิวเตอร์ Do exercise ออกกำลังกาย Take a shower อาบน้ำด้วยฝักบัว Clean teeth ทำความสะอาดฟัน แปรงฟัน Headache ปวดหัว Toothache ปวดฟัน Stomachache ปวดท้อง Sore throat เจ็บคอ Cold เป็นหวัดหนาว What's wrong with Robert? โรเบิร์ตผิดปกติอะไร He has a headache. เขาปวดศีรษะ I have a toothache. ฉันปวดฟัน You should go to see the dentist. คุณควรไปพบหมอฟัน I have a cold. ฉันเป็นหวัด I have a toothache. ฉันปวดฟัน I have a headache. ฉันปวดศีรษะ I have a stomachache. ฉันปวดท้อง I have a sore throat. ฉันเจ็บคอ You should have a hot drink. คุณควรดื่มน้ำร้อน You should exercise. คุณควรออกกำลังกาย You should not eat anything and you should go to see the dentist. คุณไม่ควรกินอะไรและคุณควรไปพบทันตแพทย์ You should not eat sweet. คุณไม่ควรกินของหวาน You should go to bed. คุณควรเข้านอน I have a toothache. ฉันปวดฟัน You should go to see the dentist. คุณควรไปพบทันตแพทย์ You should not eat anything. คุณไม่ควรกินอะไร What's wrong with Joe? You Joe? โจมีอะไรผิดปกติหรอ I have a headache. ฉันปวดศีรษะ You should go to bed. คุณควรเข้านอน How are you? คุณสบายดีไหม Oh, what's wrong? โอ้ มีอะไรผิดปกติ Don't eat anything, then go to see the dentist. อย่ากินอะไร หลังจากนั้นไปพบหมอฟัน Do you always clean your teeth after meal? คุณทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหารหรือไม่ You should clean your teeth after meal. คุณควรทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหาร That's a good idea. นั่นเป็นความคิดที่ดี She you are right. ใช่ คุณทำถูกต้องแล้ว I have a toothache. ฉันปวดฟัน I'm not well. ฉันไม่สบาย No, I don't. ไม่ ฉันไม่ได้ทำ Do you like pizza? คุณชอบพิซซ่าไหม Do you like doing exercise? คุณชอบออกกำลังกายไหม Is it difficult or easy for you? มันยากหรือมันง่ายสำหรับคุณ Can you run fast? คุณสามารถวิ่งได้เร็วไหม What is your favorite sport? กีฬาอะไรที่คุณโปรดปราน Do you eat breakfast? คุณรับประทานอาหารเช้าไหม Do you eat a lot of vegetable? คุณกินผักมากใช่ไหม Do you clean your teeth after meal? คุณทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหารใช่ไหม Do you exercise? คุณออกกำลังกายไหม Do you like do drinking water? คุณชอบดื่มน้ำใช่ไหม Do you sleep nine of อะเอาใหม่ Do you sleep eight hours at night? คุณนอนหลับแปดชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you watch with a lot of T V? คุณดูทีวีมากไหม Do you get cold often? คุณเป็นหวัดบ่อยไหม Do you eat snack between meals? คุณกินขนมระหว่างมื้ออาหารไหม Do you eat cake and chocolate? คุณกินเค้กและช็อกโกแลต Always สม่ำเสมอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ I always go shopping after work. ฉันไปซื้อของสม่ำเสมอหลังจากเลิกงาน Usually ปกติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Normally Generally โดยทั่วไปธรรมดา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Often บ่อยๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Sometimes บางครั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Occasionally เป็นครั้งคราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ Seldom นานๆครั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ Rarely Hardly แทบจะไม่เคย ห้าเปอร์เซ็นต์ Never ไม่เคย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Do you eat a lot of fruit? คุณกินผลไม้มากไหม Do you walk to places near your house? คุณเดินไปสถานที่ต่างๆ ใกล้บ้านของคุณใช่ไหม Do you like doing exercise? คุณชอบออกกำลังกายไหม Do you sleep for eight hours a night? คุณนอนแปดชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you take a shower in the morning? คุณอาบน้ำด้วยฝักบัวในตอนเช้าใช่ไหม Do you clean your teeth every day night? คุณแปรงฟันของคุณทุกๆคืนใช่ไหม Do you drink cola? คุณดื่มโคลาใช่ไหม Do you watch a lot television? คุณชอบดูทีวีมากใช่ไหม Do you play lot of computer game? คุณเล่นเกมคอมพิวเตอร์มากใช่ไหม Does it go? Yes, it does. No, it doesn't. Does she go? Yes, she does. No, she doesn't. Does he go? Yes, he does. No, he doesn't. Do you go? Yes, I do. No, I don't. Do I go? Yes, you do. No, you don't. Do they go? Yes, they do. No, they don't. Do we go? Yes, we do. No, we don't. How many hours do you sleep at night? คุณตอนกลางคืนคุณนอนกี่ชั่วโมง What time do you go to bed? คุณเข้านอนเวลาเท่าไหร่ How three kinds of drink ชื่อเครื่องดื่มสามชนิด Name four kinds of vegetable ชื่อผักสี่ชนิด What do you have for lunch? คุณรับประทานอาหารเที่ยงอะไร What food can you eat every day?
คุณสามารถกินอาหารอะไรทุกๆวัน Name two kinds of unhealthy food. ชื่ออาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพสองชนิดอาหารขยะ Name three kinds of healthy food. ชื่ออาหารเพื่อสุขภาพสามชนิด What exercise do you do? คุณออกกำลังกายแบบใด What do you have for dinner? คุณรับประทานอาหารเย็นอะไร What do you like to drink? คุณชอบดื่มอะไร What sport do you play? คุณเล่นกีฬาอะไร What do you have breakfast? คุณรับประทานอาหารเช้าอะไร